We'll play Nintendo, though I always lose, 'cause you watch the TV while I'm watching you. There's not many people I honestly say I don't mind losing to. But there's nothing like doing nothing with you. ผมเชื่อในเรื่องของพรหมลิขิต ผมไปสะดุดตากับผู้หญิงคนหนึ่งท่ามกลางแบบผู้คนเป็นหมื่นเลย
เขาอะทักมาแบบว่าสวัสดีครับน้องนิวใช่ไหมครับ ก็รู้สึกว่าเขาอะเป็นคนแบบว่ารักครอบครัวค่ะละเอียดมีความใส่ใจตลอดเวลา
แฟนสาวของผมครับที่เขาค่อนข้างจะมีหลากหลายอารมณ์ คนน่ารักร่าเริงขี้อ้อนอะไรอย่างนี้ภายในเวลาไม่นาน ทำให้ชีวิตเรารู้สึกว่ามีบรรยากาศหรืออารมณ์อะไรที่หลากหลายขึ้นมาเติมเต็มให้ชีวิตเรามีสีสันนะครับ
I think
โดยวันนี้เป็นวันมงคลในนามของญาติผู้ใหญ่ครอบครัวลีลาสัมพันธ์เลิศ จึงขอสู่ขอคุณชุติการให้สมรสกับหลานเจตสิทธิ์ เพื่อทั้งสองจะได้สมรักสมความปรารถนาเป็นทองแผ่นเดียวกัน คุณพ่อคุณแม่ ยินดียกลูกสาวให้หลานไหมคะ
ยินดีครับ
Ways I used to be. A part of me will always be 18. And time keeps ticking on, it's true. She'll steal away our youth, but that's how I'll remember me and you. That's how I'll remember me and you. I Didn't think much of you till that autumn afternoon. I never would have guessed it would be you. And it was in January when you finally kissed me in a dorm room on York Street, and the rest is history. As long as I remember you and all the things you used to do, a part of you will always be 22.
ผมรักคุณครับ วอไอ หนีครับ I love you ครับ ไอชิเต ดุครับ
And time keeps ticking on, it's true.
<laughs> ซา ลังเฮครับ <laughs> ร้อยเรียงรัก
She'll steal away our youth,
จากปากไปสุดไกลฟ้า
but that's how I'll remember me and you.
ฝากลมพา ห อบรัก อย่าผลักไส ฝากดวงดาว
And that's the thing about time,
ทอแสงแห่งหัวใจ
you cannot press rewind.
อีกห่วงใย รวมร้อยไป
If remembering's all I can do, that's how I hold on to you.
ให้ถึงนิ ว รักน้องนิ ว รักน้องนิว รักน้องนิว
As long as you and I remember all the times we shared together, a part of us will never get older. And time keeps ticking on, it's true. She'll steal away our
ผมจะ รักเขาและดูแลเขาคอยสนับสนุนเป็นกำลังใจให้ในทุกความเติบโตของชีวิต สร้างครอบครัวที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มด้วยกันนะครับ
Girl, well, I've been thinking about you every day and night. I've been missing you and I wanna hold you tight. You know, all my songs are all about you and the things that we
ก็ดีใจที่วันนี้ได้มีคนที่มาแบบดูแลเพื่อนเราจริงๆ แล้วแคท feel ได้เลยว่าพี่ซันอะรักเพื่อนแคทจริงๆ
I never let you go.
ก็คือวันนี้ดีใจมากๆเลยที่สุดท้ายแล้วเพื่อนอะ ได้คนที่เป็นทั้งคนแรกแล้วก็คนสุดท้ายก่อนที่เราจะแต่งงานนะคะให้เรามองข้อเสียของคู่เราว่าเราอะจะรับได้ไหมเราจะรับได้แค่ไหนแต่ว่าหลังแต่งงานอะให้เรามองแต่ข้อดี
The future we will plan The things we wanna do, like watch the sunset with you. Oh no.
ในฐานะ roommate เนาะก็ดีใจมากที่เพื่อนได้เจอ soulmate ที่ดี แล้วก็พร้อมที่จะดูแลแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยกันค่ะ เราคิดว่าคำว่าความสุขอ่ะมันคือรวมสิ่งที่ดีๆ ทุกอย่างรวมอยู่ในคำคำนี้อยู่แล้ว เราก็เลยขอให้เพื่อนอ่ะมีความสุขมากๆตลอดไปเลย
ขอให้ทางทั้งสองคนเนี่ยมีลูกมีหลานเยอะๆนะครับผมแล้วก็ร่ำรวยนะครับผมมีความสุขมากๆในชีวิตครับ
การใช้ชีวิตคู่ก็จะต้องใช้ทั้งความรัก แล้วก็ ใช้เหตุผลสนับสนุนกันตลอด มีทั้งความทุกข์ความสุขที่ต้องผ่านไปด้วยกันครับ ผมก็ยินดีกับทั้งคู่จริง ๆ ครับ แล้วก็อยากให้มีลูกไวๆจะได้ทั้งสองครอบครัวก็จะได้มีความสุข แล้วก็เพื่อนๆก็ได้มีความสุข
ถ้าสมมติว่าเขาอินกับเรื่องอะไรเขาอยากทำเรื่องนั้นอย่างจริงจังอันเนี้ยซันจะเรียกว่าไม่ประนีประนอม อย่างวันนี้เนาะเขาตั้งใจที่จะมามีครอบครัว นะครับผมแล้วผมก็เลยมั่นใจได้ว่า ยังไงซันจะให้ความรักแบบไม่ประนีประนอม เสมอต้นเสมอปลายเนาะเหมือนกับสิ่งหลาย ๆ อย่างที่ซันทำมาในชีวิต
Baby, take my hand, we'll walk toward the sand. I wanna go with you, and I you my boo. I wanna be your man. The future we will plan, the things we want.
ดีใจมากๆ เห็นเพื่อนมีความสุข ได้เจอผู้ชายที่ดี แล้วก็แบบมองนิวด้วยสายตาที่แบบ รักนิวมากๆ
I wanna spend the rest of my whole life with you.
ก็หลังจากนี้ก็สัญญานะคะว่าจะรักนะคะแล้วก็จะคอยดูแลแล้วก็จะคอยเคี่ยวเข็ญนะคะ <laughs> ให้ชีวิตของเราดีขึ้นนะคะแล้วก็จะเป็น คู่ชีวิตไปตลอดนะคะแล้วก็จะคอยรับฟังแล้วก็ถ้าบางทีอาจจะมีอารมณ์ที่หลากหลายบ้าง <laughs> ก็จะพยายาม manage อารมณ์ให้ดีขึ้นนะคะก็อยู่ด้วยกันไปก็รักกันแล้วก็เข้าใจกันนะคะ